สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเรา Mayree Channel นะคะ มีกระเป๋าลายปลานะคะ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ ขนาดของกระเป๋านะคะ ความยาวอยู่ที่ 25 เซนติเมตร กว้าง 12 เซนติเมตร ส่วนความสูงก็อยู่ที่ 25 เซนติเมตรนะคะ ส่วนสายกระเป๋ายาว 55 เซนติเมตร สายที่คาดปากกระเป๋ายาว 11 เซนติเมตรค่ะ เชิญเพื่อนๆชมวิธีในการสานกระเป๋าลายนี้ได้เลยค่ะ เส้นชุดที่ 1 นะคะ เป็นเส้นขนาด 6 มิล สีแดง 21 เส้น สีขาว 21 เส้น ความยาว 130 เซนติเมตรค่ะ เส้นชุดที่ 2 นะคะ แบ่งออกเป็นเส้นสีแดง 21 เส้น สีขาว 21 เส้น ความยาว 130 เซนติเมตรค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นำเส้นชุดที่ 1 มาเรียงกันตามนี้เลยนะคะ แล้วเขียนหมายเลขกำกับเริ่มเส้นที่ 1 จากขวามือไล่มาจนถึงเส้นสุดท้ายเส้นที่ 42 นะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ ให้นำเส้นชุดที่ 2 มาสานนะคะ โดยการสานเส้นที่ 2 นะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะคะ ช่วงละ 14 เส้น เดี๋ยวเรามาเริ่มช่วงที่ 1 กันก่อนเลยนะคะ เส้นที่ 1 จะเริ่มต้นเส้นสีแดงค่ะ ให้ข้าม 1 ยก 2 ข้าม 2 ยก 2 ข้าม 2 ไปจนถึงเส้นที่ 28 นะคะ พอถึงเส้นที่ 28 ให้ข้าม 1 แล้วก็ยก 1 นะคะ แล้วก็ข้าม 2 ยก 2 ข้าม 2 ไปจนจบ แล้วก็จัดเส้นให้เหลือปลายเส้นนะคะ ทั้งสองด้านให้เท่ากัน เส้นที่ 2 ค่ะ ยก 2 ข้าม 2 ยก 2 ข้าม 2 ไปจนจบเลยนะคะ เส้นที่ 3 ค่ะ ยก1ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ไปจนถึงเส้นที่28นะคะ พอถึงเส้นที่28ให้ยก1แล้วก็ข้าม1แล้วก็ยก2ข้าม2ไปจนจบนะคะ เส้นที่4ค่ะ ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ไปจนจบเลยนะคะ ต่อไปเส้นที่5ถึงเส้นที่14นะคะก็ให้วนกลับมาสานเหมือนเส้นที่1ถึงเส้นที่4สลับกันไปเรื่อยๆจนครบ14เส้นเลยนะคะ ค่ะช่วงที่1ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะครบ14เส้นแล้วต่อไปเรามาสานช่วงที่2กันค่ะช่วงที่2นะคะจะ แบ่งออกเป็นสีแดง7เส้นแล้วก็สีขาว7เส้นนะคะเส้นที่15ค่ะ ยก1ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ไปจนถึงเส้นที่28นะคะ พอถึงเส้นที่28ให้ยก1แล้วก็ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ไปจนจบ ตรงนี้มันก็จะตัดกันนะคะ ต่อไปเส้นที่16ค่ะ ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ไปจนถึงเส้นที่27นะคะ พอถึงเส้นที่27ให้ยก1แล้วก็ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ไปจนจบ ต่อไปเส้นที่17ค่ะ ให้ข้าม1ยก2ข้าม2ยก2ไปจนถึงเส้นที่26พอถึงเส้นที่26ให้ยก1แล้วก็ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ไปจนจบ ต่อไป เส้นที่18ค่ะ ยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ไปจนถึงเส้นที่25นะคะ พอถึงเส้นที่25ให้ยก1แล้วก็ข้าม2ยก2ไปจนจบ พอเส้นที่19นะคะถึงเส้นที่28ตรงช่วงเริ่มต้นนะคะให้วนกลับมาสานเหมือนเส้นที่1ถึงเส้นที่4นะคะไปจนถึงเส้นที่28เลย ส่วน พอถึงช่วงตรงกลางนะคะก็ เส้นที่19นะคะก็ให้ยก1เส้นที่24นะคะ เส้นที่20ให้ยก1เส้นที่23ก็ยก22 21 20 19 18 17 16 15นะคะ จนถึงเส้นที่28นะคะก็จะยก1เส้นที่25ก็ให้ไล่ทำแบบนี้จนครบ28เส้นเลยนะคะ สำหรับวิธีสังเกตนะคะช่วงที่2นะคะมันจะเป็นจุดตัดเปลี่ยนลายนะคะ ก็จากเริ่มแรก ช่วงขวามือเราจะมา ซ้ายมืออย่างนี้นะคะพอมาถึงช่วงที่2นะคะเราจะเริ่มเอียงมาทางนี้นะคะ ค่ะนี่ช่วงที่2ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปช่วงที่3ค่ะ เริ่มเส้นที่29นะคะ ก็ให้เรา ยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ไปจนจบเลยนะคะ เส้นนี้ก็จะจุดตัดตรงนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่30ค่ะ ก็ให้เราข้าม1ยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ข้าม2พอมาถึงเส้นที่14นะคะให้ยก1แล้วก็ข้าม1แล้วก็ยก2ข้าม2ยก2 การที่เรายก 1ข้าม1ตรงเส้นที่14นะคะมันก็จะสัมพันธ์กันกับช่วงที่1เส้นแรกนะคะที่ ข้าม1ยก1ตรงเส้นที่28กับ29นะคะมันก็จะอยู่ในช่วงเดียวกันนะคะถ้าอย่างช่วงที่3นี้นะคะเรานับ1มาจากซ้ายมือนะคะ ตรงเส้นนี้จะตกเส้นที่28กับ29เหมือนกันนะคะ กับช่วงที่1ต่อไป เส้นที่31ค่ะ ให้ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ไปจนจบเลยนะคะ เส้นที่32ค่ะ ให้ยก1ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2พอถึงเส้นที่14ก็ให้ข้าม1ยก1แล้วก็ข้าม2ยก2ไปจนจบเลยนะคะ ต่อไปเส้นที่33ถึงเส้นที่42ก็ให้วนกลับมาสานเหมือนเส้นที่29ถึงเส้นที่32ไปจนครบ42เส้นเลยนะคะ เมื่อเราสานครบ42เส้นแล้วนะคะก็ให้จัดเส้นให้อยู่กึ่งกลางนะคะดึงปลายเส้น ทุกด้านนะคะให้เท่ากัน ขั้นตอนต่อไปก็ให้นำกระดาษกาวมาติดทั้ง4มุมเลยนะคะ